Chippo193 ตอนโรงเรียนมหาเวท EP 7 ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง
หลังจากที่ได้ดูครูจำลองการต่อสู้แล้วรู้สึกยังไงมั่ง
สนุกดีครับ
ครูโย่งไม่น่ารอด น่ากลัวค่ะ
เฮ้ยมันไม่น่ากลัวอย่างที่คิดหรอก อีกอย่าง skill พวกเธอก็ไม่ได้โหดร้ายอะไรมากนะ นอกจากไอ้เป็ด กาแฟเข้าตา
ช่วงนี้ครูโย่งกินกาแฟบ่อยไปปะเนี่ย
เครียดเว้ยมันเครียด
เครียดอะไรคนที่ต้องออกไปสู้ก็คือพวกผม
เครียดเพราะตังค์จะหมดและยังไม่ถึงสิ้นเดือนเลย
แล้วอ่างเปาที่ผมเก็บให้ครูโย่งล่ะ
ว่าจะถามเรื่องนี้อยู่ทำไมมีแต่ซองข้างในไม่เห็นมีเงินเลยฮะ
ก็แบ่งกันคนละครึ่งไงผมเอาแต่เงินก็พอครูโย่งเอาซองไป
เอามาทำเพื่อเรื่องนั้นช่างมันเถอะเดี๋ยวคาบบ่ายก็จะต้องเป็นการต่อสู้ของพวกเธอแล้วไหนรายงานผลการฝึกของแต่ละคนมาสิเริ่มจากเปิ้ลก่อนเลย
ตอนนี้หนูใช้ skill level 2ได้ละค่ะ
เยี่ยมมาก skill level 2ของเธอคืออะไร
เรียกฝน
เอ๊ะเรียกฝนเหรอเลเวล1เรียกหิมะเลเวล2เรียกฝนใช้ทำอะไรในการต่อสู้ได้ไหมเนี่ย
ทำให้เปียกแล้วก็ไม่สบายค่ะ
โอ้ยนานไปมันต้องให้เห็นผลในการต่อสู้เลย
ก็เลเวล2ของหนูมันเป็นอย่างเงี้ยต้องดูเลเวล3
แต่คงจะไม่ทันแล้วแหละเพราะเดี๋ยวคาบบ่ายก็เริ่มสู้แต่ไม่เป็นไรอันนี้มันแค่การแข่งรอบแรกทีนี้ของแว่นเป็นไงมั่ง
skill ของผมก็เป็นเลเวล2แล้วครับ
อัจฉริยะมากเลเวล1แยกร่างได้เลเวล2นี่ขยับร่างกายได้ใช่ไหม
ได้ครับ ว้าว
ว้าวไอ้แว่นกูนึกแล้วว่า skill มึงต้องเทพ
บางทีนะไอ้แว่นอาจจะเป็นไม้ตายของทีมก็ได้
อ้าวแล้วผมล่ะ
เธอก็อยู่ในตำแหน่งเสี่ยวแดกเด้อไง
เอาอีกแล้วมันตำแหน่งอะไรวะเสียวแดกเดอร์เนี่ย
แต่เธอเป็นไม้ตายรับไม่ได้หรอก
ทำไมอ่ะ
ก็มีเธอเป็นสายโจมตีอยู่คนเดียวไม้ตายรับก็คือคนที่ค่อยทำอะไรตอนสุดท้ายไง
ไม่เท่เลยว่ะแต่แว่นก็เป็นไม้ตายรับไม่ได้เหมือนกันเพราะทั้งโรงเรียนเขาก็รู้หมดแล้วว่าไอ้แว่นมีพลังอะไร
ที่เขารู้กันก็แค่เลเวล1ไง
งั้นไหนแว่นมึงแสดงให้ดูดิว่าเลเวล2มึงเป็นยังไง
ใช่แสดงออกมาเลยให้เพื่อนดูจะได้จัด combo กันได้
ได้เลยครับเลเวล2ของแว่นต้องร่ายคาถายาวหรือเปล่านิดนึงคอยดูนะขั้นแรกเลยผมต้องเรียกร่างแยกออกมาก่อนฮยา
แล้วไงต่อ
พอเรียกร่างแยกออกมาแล้วผมถึงจะใช้ skill level 2ได้
โชว์เลยโชว์เลย
ชุกไปชุกไปชุ
โอ้โหร่ายคาถาเหมือนจอมขมังเวทเลย
เสร็จแล้ว
เฮ้ยไหนขยับยัง
ขยับแล้วเนี่ยกูขยับได้แค่ปาก
หมายความว่าไงแว่น
เลเวล2ขยับได้แค่ปากครับ
ฮะขยับได้แค่ปากหมายความว่าพูดได้อย่างเดียวใช่ไหม
ใช่ครับครูโย่ง
กากเหมือนเดิม
มันเอาไปใช้ทำอะไรได้เนี่ยแว่น
ได้ดิเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูกายกล้าม
เมื่อกี้ทำอะไรนะ
สามารถล้อชื่อพ่อได้หลายๆคนในเวลาเดียวกัน
เนี่ยนะประโยชน์ของมึง
กล้าม
พง
พง
กล้าม
พง
กล้าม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 
พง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  ครูขอยอมแพ้
ครูโย่งอย่าเพิ่งยอมแพ้ดิ
เป็ดคิดว่าจะชนะไอ้แว่นได้เหรอ นี่ขนาดมันเรียกมาแค่ร่างเดียวนะ
เออจริงด้วย เรายังหาประโยชน์ในการต่อสู้ไม่เจอเลย ก็รุมด่าจนกว่าอีกฝ่ายจะยอมแพ้ไง เฮ้ย
เออเป็ดแล้ว skill เธอเลเวล2หรือยัง
ยังเลยครูโย่งผมมัวแต่ฝึกเรียกคนที่ต้องการ
แล้วสำเร็จไหม
ก็ได้อยู่นะแค่พูดชื่อคนที่ต้องการหลังคาถาแต่บางทีมันตื่นเต้นจนนึกชื่อคนไม่ออก
อ๋อ ต้องฝึกระงับความตื่นเต้น ยังไงก็อย่าเผลอเรียกครูเป็นกระสุนมนุษย์ล่ะ ไม่งั้นแพ้ฟาว
เออครูโย่งเราเรียกคนอื่นที่ไม่ใช่ครูได้ไหมแบบคนข้างนอกอะ
ไม่น่ามีปัญหานะ เพราะว่าไม่ใช่ครูในโรงเรียน
แล้วเธอจะเรียกใครอะเป็ดอย่างเช่นสวัสดีปีใหม่ป้าหมอดูดูดวงไม่แม่นจ้า แบบนี้ครับ
กระดานดำกูพังหมด
สงสัยป้าไม่ได้ดูดวงตัวเอง
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ผมคืออาจารย์สวัสดีผู้สอนใช้ skill ได้รับหน้าที่โดยตรงมาจากกระทรวงเวทมนต์ จะมาเป็นผู้ดูแลการแข่งขันครั้งนี้
ใครก็ได้ไปปิดเสียงเอ็กโคที
และศึกแรกของข้าบ่ายนี้ก็คือทีมตายหมดแล้วนำโดยครูดาวเรือง
ตายหมดแล้วจะมาสู้ทำไมวะ
ปะทะกับทีมตายหรือยังโดยครูโย่ง
ชื่อทีมสอดคล้องกันมาก
โดยมีกติกาอยู่ว่าหัวหน้าทีมก็คือครูทั้งสองคนไม่สามารถเข้าไปยุ่งการต่อสู้ได้หมายความว่าห้ามใช้พลังช่วยเด็กแต่ให้พูดได้โดยที่ทำหน้าที่เหมือนเป็นเทรนเนอร์ในโปเกมอนนั่นเอง
เออ เข้าใจง่ายดี
โปเกมอนคืออะไรคะดาวเรืองไม่เคยดูโปเกมอนคือคนที่วิ่งหนีผีเข้าโอ่งครับนั่นมันบ้านผีปอบไอ้เป็ดอย่าหลอกครูดาวเรือง
โดยที่แต่ละฝ่ายจะผลัดกันออกคำสั่งเป็น turn
และจะรู้ได้ไงว่าตอนไหนเป็น turn ใคร
โดยการใช้ลูกเต๋าครูโย่งจะเป็นฝ่ายเลขคี่ก็คือ1 3 5ฝ่ายครูดาวเรืองเป็นเลขคู่ก็คือ2 4 6ถ้าโยนลูกเต๋าออกเป็นเลขคี่ครูโย่งก็ได้ออกคำสั่ง
แล้วถ้าโยนอีกรอบเป็นเลขคี่อีกล่ะครับ
ก็ได้ออกคำสั่ง2ครั้งติดกันเลย
ความสามารถอย่างเดียวไม่ได้นะเนี่ย ต้องวัดดวงกันด้วย
ถ้าโชคดีก็ดีไป
โชคก็เป็นความสามารถอย่างหนึ่ง
ใครเป็นคนทอยลูกเต๋าครับ
เพื่อความยุติธรรมผมจะเป็นคนทอยเองผลแพ้ชนะตัดสินโดยการที่ล้มหมดทั้งทีมหรือไม่ก็ขอยอมแพ้
ผมขอยอมแพ้
ไอ้แว่นไอ้เด็กทรยศ
ผมกลัว
ถ้าเธอสู้ชนะนะเว้ยครูจะให้เกรด5วิชาคณิต
โอเคตกลงผมสู้ มันมีเกรด5ด้วยเหรอ
พร้อมหรือยัง
พร้อมค่ะ
พร้อมครับ ครูดาวเรืองจะโกรธผมนะ เดี๋ยวผมนวดให้
ไม่เป็นไรค่ะโยงมันเป็นการแข่งขัน
น่ารักจังเลย
เหม็นความรักว่ะ
ได้ยินนะ
กูจะอ้วก เอาละผมจะทอยเต่าแล้ว ได้3เชิญฝ่ายครูโย่ง
ทางฝ่ายนั้นมีไอ้ทรัมป์กับส้ม ไอ้ทรัมป์มันเป็นเยี่ยววิเศษปล่อยผ่านได้ เพราะงั้นไม่ส้มก็ไอ้เนี่ยแหละที่เป็นสายโจมตี แต่ยังไม่รู้พลังของสองคนนี้เลย เพราะงั้นให้ไอ้แว่นแยกร่างก่อนดีกว่า แว่นแยกร่าง ขอถามหน่อยครับ อย่าง skill แยกร่างของไอ้แว่นเนี่ยสามารถแยกได้กี่ครั้ง
แยกได้ไม่จำกัดแต่ว่าออกคำสั่งได้ทีละครั้งนะ
เอาเวรกรรม ถ้าจะให้มันแยกสัก5ร่างนี่ต้องใช้เวลา5 turn เลยเหรอ
เอายังไงดีครูโย่ง
ไม่เป็นไรแยกก่อนแล้วกันวะ แว่นเราเลือกนายแยกร่าง
ฮยา
จบ turn
ทอยเต่าแล้วนะ ออก6ครูดาวเรืองได้ turn
ตาดาวเรืองแล้วทำตามแผนเลยไหมครูดาวเรืองใช่แล้วค่ะ ถามฉี่ใส่ขวดฮะครูโย่งได้ยินไหม
ได้ยินให้ทำฉี่ใส่ขวดเหรอแปลกแฮะที่ยังไม่เริ่มโจมตีเดี๋ยวรอดูท่าทีไปก่อน
จบ turn ค่ะ
ฉี่ใส่ขวดเหรอแปลกจริงๆเอาละทอยเต๋า ออก2ครูดาวเรืองได้ turn
โหครูดาวเรืองได้ double
ถามฉี่ใส่ขวดได้เลยครับ
เฮ้ย2 ขวดแล้วครูดาวเรืองตั้งใจจะทำอะไรนะ
ครูโย่งแบบนี้ไม่ดีแน่ถ้าเกิดว่าเรายังไม่ได้โจมตีเนี่ยแต่ทามก็สะสมเยี่ยวไปเรื่อยๆแล้วเราโจมตีขึ้นมาเขาก็รักษากันได้ตลอดนะไม่ต้องรอ turn ด้วยเพราะว่าสะสมเยี่ยววิเศษไว้หลายขวดแล้ว
เออจริงของเธอนะถ้างั้นก่อนอื่นเลยถ้าได้โจมตีต้องโจมตีไอ้ทามก่อนไม่งั้นมันก็ผลิตเยี่ยวไปเรื่อยๆโดยที่ไม่ต้องสู้เลยทีนี้ถ้ามันผลิตได้สัก 4-5 ขวดแล้วเนี่ยเราสู้ไม่ได้แน่ๆแพ้เพราะว่าทีมเราไม่มีใครมี skill รักษา
จบ turn ค่ะได้ฉี่มา2 ขวดแล้วนะ
เอาละทอยเต๋าออก2ครูดาวเรืองได้ turn
อะไรวะ
ทำไมออกแต่เลขคู่มึงแกล้งครูเพราะเห็นว่าครูดาวเรืองสวยใช่ไหมไอ้สวัสดี
จะบ้าเหรอผมก็บอกแล้วไงว่าโชคก็เป็นความสามารถอย่างหนึ่ง
งานนี้ไม่น่ารอดครับครูโย่ง
ตั้งแต่เริ่มการต่อสู้มาให้แว่นแยกร่างได้ครั้งเดียวเอง
ถามฉี่ใส่ขวดค่ะได้ขวดสุดท้ายแล้วนะครูดาวเรืองผมฉี่ไม่ออกแล้วใช่แล้วขวดสุดท้ายแล้วก็จะเริ่มดำเนินการตามแผนเลยโอเคครับ
งามไส้ละไอ้ทำฉี่ใส่ขวดอีกแล้วนี่หมายความว่าถ้าบาดเจ็บมันสามารถรักษาได้3 ครั้งติดๆเลย
ครูโย่งไม่ใช่แค่3 ครั้งนะแต่ละคนตัวเล็กๆทั้งนั้นใช้เยี่ยวไม่ถึงครึ่งขวดหรอก
เออว่ะรักษาได้ 6-7 ครั้งเลยแหละ
เอาไงดี
ดีนะที่ครูคิดแผนรับมือไอ้ทำไว้แล้ว
จะได้ผลไหมไม่รู้นะ
เออขอให้เต๋าทอยเป็นเลขคี่มั้งเหอะ
ถามทำไมขวดที่3ได้น้อยจังกูสุดแล้วไอ้ กูเยี่ยวไม่ออกอีกเป็นอาทิตย์แน่นอนจบ turn ค่ะ
เอาละทอยเต๋า ดีใจด้วยครับครูโย่ง
Yes ในที่สุด
ออก4ครูดาวเรืองได้ turn
ไอ้สวัสดีไอ้เลว
ทีมเราโชคดีจังเลยครับเอาละใช้ skill เลยได้เลยครับครูโย่งไอ้จะใช้ skill แล้ว
ตั้งใจดูให้ดีนะว่ามันใช้ skill อะไร
อาคาจะเป็นสกรูจิกา
คาถาอะไรของมันวะ
จบ turn ค่ะ
ฮะนี่ใช้ skill แล้วเหรอดูไม่ออกเลยว่ามันใช้ skill อะไร
นี่สินะข้อดีของการใช้คาถาที่ฟังไม่รู้เรื่องมีใครดูออกมั่งว่าไอ้ควิกมันใช้ skill อะไรอ่ะไม่รู้เลยเป็ดก็พวกเราก็ไม่เห็นเป็นอะไรเลยด้วย
มันจะเป็นไปได้ไหมว่าไอ้ควักเนี่ยมันจะเป็น skill แนวป้องกัน
หรือไม่ก็เป็น skill แนวคำสาปแบบที่พวกเรายังไม่ทันรู้ตัวเออกูเห็นด้วยกับมึงขอบใจนะ ไม่เป็นไรเพราะรูปหล่อมึงคุยกับตัวเองเหรอวะ
เอาละทอยเต๋า ดีใจด้วยครูโย่ง
กูไม่เชื่อเดี๋ยวมึงหลอกกูอีก
เออลูกเต๋าออก3
ฮะเรื่องจริงหรือนี่ตอนนี้รู้สึกเหมือนกูประสบความสำเร็จในชีวิตเลยมึงไม่ได้หลอกกูใช่ไหมอาจารย์สวัสดี
ไม่ได้หลอก
เอ้ยทีมเราได้เคลื่อนไหวแล้ว
ครูโย่งจะทำไงคะเพราะว่าท้ามีเยี่ยวตั้ง3 ขวดแล้วอะถ้าโจมตีไม่แรงพอนี่เขารักษากันได้ตลอดเลยนะ
ใช่แล้วยังไม่รู้ด้วยว่าไอ้ควักมันใช้คาถาอะไร
ครูโย่งเมื่อกี้ผมได้ยินเหมือนว่าไอ้ท้ามาฉี่ไม่ออกแล้ว
ใช่งั้นเราจัดการได้ทำก่อนเลยเป็ด
ครับถึงตาพระเอกแล้วสินะ
เปล่าเรียกเฉยๆ ต้องทำให้เยี่ยวทำใช้งานไม่ได้ก่อน เปิ้ลเรียกหิมะ
หิมะจงตก เพื่ออะไรอะครูโย่ง เฮ้ยเยี่ยวกู แข็งหมดเลย ครูดาวเรืองที่ผมใส่ขวดไว้เสียเปล่าเลยครับ เอามาทาได้ไหม ก็คงได้แต่ผลคงจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แถมใช้เวลานาน ได้ผลดีมากเลยค่ะครูโย่ง
นั่นแหละจบ turn
หนาวว่ะอ่ะทอยเต๋า ออกหนึ่งครูดาวเรืองได้ turn
อีกแล้ว
ครูดาวเรืองผิดแผนแล้วทำไงต่อ ไม่เป็นไรค่ะ แผน2ส้มใช้ skill
ชิกาดูชิกาดู
จบ turn
เฮ้ย ส้มใช้ skill อะไรอ่ะ มีใครมองออกมั่ง
skill ตาถลน
เป็นแนวคำสาปเหมือนกันหรือเปล่าครูโย่งพวกเราไม่เห็นเป็นอะไรเลย ไว้ใจไม่ได้เลยเนี่ยทั้งส้มทั้งขวิดเลย
ไม่เป็นไร ตอนนี้เยี่ยวไอ้ทรัมป์เป็นหมันแล้ว เราต้องโจมตี
ทอยเต่านะครับ ออกหนึ่งครูโย่งได้ turn
เฮ้ย มาแล้วมาแล้วนี่สิความยุติธรรม
ครูโย่งเอาไง
ต้องโจมตีสิตอนเนี้ย ที่จริงว่าใจแว่นแยกร่างมากกว่านี้ซะหน่อย
อะไรครูโย่งอย่าบอกนะว่าจะใช้ร่างแยกเป็นกระสุนมนุษย์
เพื่อทีม
โอ้ยร่างแยกเจ็บผมก็เจ็บด้วยสิ
ไม่เป็นไรไม่ได้ยิงใส่ต้นไม้ซะหน่อย
ก็ได้ครับ
เป็ดตาเธอแล้ว ยิงร่างแยกกับแว่นเลย
ในที่สุดก็ถึงตากู ครูดาวเรืองเมื่อกี้ได้ยินเหมือนไอ้เป็ดบอกว่าจะยิงอะไรมาสักอย่าง ส้มกลับถามไปหลบหลังควักเลย
เอาเลยเป็ดยิงกระสุนมนุษย์แว่น
สวัสดีปีใหม่แว่น
เฮ้ยเป็ดทำไมไม่ใช้ร่างแยกกู
ฮะกูลืมพูดคำว่าร่างแยก
เอื้อ
ไอ้เป็ดยิงตัวจริงไปซะแล้ว
นั่นหมายความว่าแว่นแยกร่างอีกไม่ได้แล้วค่ะ
ว่าแต่ทำไมไอ้มันไม่เป็นไรเลยวะ
ความรู้สึกเหมือนพุ่งชนหินเลยครับ
ฮะพุ่งชนหิน
ใช่แล้วครับ skill ผมก็คือร่างกายหิน
ตายยังว่าแว่น